บรรยากาศท่ามกลาง ความมืดมัวของ เมฆฝนนะคะ ดำมืดตื้นเลยตอนนี้นะ ฝนกำลังกระจายอยู่ทั่วไปทางทิศตะวันตกนะคะตอนนี้ ดูท้องฟ้านะคะ อึมครึมเลยนะคะเนี่ย บรรยากาศก็อบอ้าวอบอ้าวนะคะ ไม่ค่อยจะ ร้อนจะเย็นเท่าไหร่นะคะ นั่นก็ทุ่งนาที่หว่านข้าวแล้วนะคะ ก็จะเขียวนะคะ ฝนกำลังสลายตัว จายนะคะตอนนี้ ขณะนี้ ก็ไม่รู้มันจะมาถึงหรือเปล่านะคะ แต่ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เสียงคำรามก็มาแล้วนะคะ ต้องเตรียมตัว หลบเข้าไปในบ้านก่อนนะคะ ฝนมาสองสามวันแล้วนะคะ หญ้าก็ขึ้นเต็มนาแล้วนะคะตอนนี้ นี่ก็ หอยเชอรี่นะคะ ศัตรูตัวร้ายของ ต้นข้าวนะคะ ออกลูกออกหลานเต็มไปหมดเลยนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันคลิปใหม่ สวัสดีค่ะ ฝนมาแล้วค่ะ